สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปานจะมาแชร์ไอเดียในการจัดมุมห้องเก๋ๆนะคะ เราจะมาดูกันเลยค่ะ
เราจะมาสร้างบรรยากาศในห้องของเราให้อบอวลไปด้วย energy ของความเป็นธรรมชาติต้นไม้นะคะ นี่เลยค่ะ สิ่งที่เราต้องมีนั่นก็คือต้นไม้เหล่านี้นั่นเองนะคะ ที่ปานได้ไปซื้อมากับน้องสาวนะคะ อันนี้จะเป็นต้นไม้ต่างๆที่นำมาวางรวมๆกันนะคะ เพื่อนๆยังไม่ได้จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นบอนสีค่ะ ที่แอบสะสมณตอนนี้นะคะ เพื่อนๆ เราจะมาแอบดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ มีฮกหลง มีนางไหม มีปีกินนารี มีพิษณุโลกนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้และมุมที่เก๋ไก๋ที่จะเป็นจุดเด่นของคลิปนี้ก็คือ ชั้นไม้ที่วางต้นไม้เล็กๆนั่นเองนะคะ ซึ่งมันเก๋ไก๋มากเลยค่ะ ถ้ามีติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ แล้วก็ดูต้นไม้เหล่านี้เลยค่ะ ต้นไม้จิ๋วนะคะ กล้วยไม้งามมาก นี่ก็คือบอนสีที่เพิ่งได้มาเหมือนกันค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ชิ้นงานหวายก็เป็นหนึ่งในเฟอร์นิเจอร์ที่นำมาตกแต่งมุมห้องของเพื่อนๆให้ดูเก๋ไก๋มากยิ่งขึ้นนะคะ ปานชอบกระถางต้นไม้นะคะ ที่ทำด้วยหวายแน่นมากค่ะทุกคน จัดวางมุมไหนของห้องก็ดูสบายตาค่ะทุกคน คลิปนี้ปานก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียในการจัดมุมห้องกันนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายอ้อสำหรับใครที่สนใจงานหวายนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูใน Facebook ในชื่อร้าน Sister Shop ได้นะคะ หน้านี้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามและส่งกำลังใจให้มานะคะ